สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 เป็นองค์กรที่ทันสมัยและอัจฉริยะ มุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่ความเป็นเลิศในศตวรรษที่ 21 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 โดยการนำของนายประสิทธิ์คำกิ่ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 ทั้ง 3 ท่าน 1. นางสนมเศรษฐพล 2. นายภมรหลอดแพง และ 3. นายสาครเสียงเย็น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 มีทั้งหมด 4 อำเภอ ประกอบด้วยโรงเรียนในสังกัดดังนี้ 1. อำเภอบ้านผือ มีจำนวนโรงเรียน 65 โรงเรียน 2. อำเภอกุดจับ มีจำนวนโรงเรียน 33 โรงเรียน 3. อำเภอน้ำโสม มีจำนวนโรงเรียน 27 โรงเรียน และ 4. อำเภอนายูง มีจำนวนโรงเรียน 18 โรงเรียน รวม 143 โรงเรียน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายผู้บริหาร ผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 102 คน รองผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 18 คน สายครูผู้สอนจำนวน 1,355 คน มีนักเรียนระดับก่อนประถมศึกษาจำนวน 4,132 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 15,563 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 2,912 คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 132 คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 22,739 คน ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า เป็นองค์กรที่ทันสมัยและอัจฉริยะ มุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่ความเป็นเลิศในศตวรรษที่ 21 Modern and Intelligence Organization Towards Excellent Education in Century 21 โดยได้ขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในรูปแบบ CB5S Model สู่ 6G ประกอบกับการนำนโยบายเร่งด่วน และจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ นำสู่การปฏิบัติทั้งระดับหน่วยงานและสถานศึกษาอย่างจริงจังจนเกิดภาพความสำเร็จ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 ได้ดำเนินการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ โดยส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาโรงเรียนในสังกัด ตามนโยบาย CB5S Model สู่ 6G 4B ประกอบด้วย B1 Student Based Management B2 Teacher Based Management B3 Classroom Based Management B4 Director Based Management 5S Supporting ประกอบด้วย S1 Supervisor ศึกษานิเทศ S2 CEO ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา S3 CEO ระดับกลุ่มโรงเรียน S4 กตปน และ S5 Network หรือเครือข่ายร่วมพัฒนา 6G ประกอบด้วย Good Student ผู้เรียนมีคุณภาพ Good Teacher คุณภาพของครูที่ดี คือครูต้องเป็นบุคคลที่จัดการเรียนรู้ พัฒนาผู้เรียนให้เข้าสู่ความพร้อมในศตวรรษที่ 21 Good Director คุณภาพผู้อำนวยการสถานศึกษา ที่เอื้ออำนวยให้เกิดการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ Good Classroom คุณภาพของห้องเรียนในสถานศึกษา ที่เป็นห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ Good School เป็นโรงเรียนแห่งคุณภาพที่มีบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ และ Good Office เป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแห่งคุณภาพ นโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 ประกอบด้วย 1. ด้านการอ่านออกเขียนได้ 2. ด้านความสะอาดภายในโรงเรียน 3. ด้านงบประมาณการเงินพัสดุถูกต้องตามระเบียบ 4. ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และ 5. นโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีดังนี้ โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนในโครงการพระราชดำริ โครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย โครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน RT NT ONET โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี โครงการขับเคลื่อนโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนคุณธรรมสพฐ โครงการขับเคลื่อนการน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และโครงการโรงเรียนปลอดขยะ ผลงานที่เกิดกับนักเรียนได้แก่ เด็กชายอัครเมธา โคตมะ นักเรียนพระราชทานโรงเรียนบ้านสักคลองพัฒนา เด็กหญิงกนกวรรณน้ำเที่ยง นักเรียนโรงเรียนบ้านดงหวายดงขวาง รับโล่ชนะเลิศระดับประเทศ ประเภทคัดลายมือ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 เด็กหญิงพิชยานัทแสงแก้ว นักเรียนโรงเรียนบ้านท่าโสม รับโล่รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับประเทศการแข่งขันเขียนตามคำบอก ทีมนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าโสม รับโล่รองชนะเลิศอันดับ2ระดับประเทศการประกวดแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ผลงานที่เกิดกับครูและบุคลากรทางการศึกษา 1. นายประสิทธิ์คำกิ่ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 เป็นบุคคลต้นแบบการขับเคลื่อนและพัฒนาโรงเรียนวิถีพุทธ เป็นผลให้ได้รับโล่รางวัลจากกระทรวงศึกษาธิการ 2. นายชานรงค์ราชบัวน้อย ศึกษานิเทศ รับโล่ประกาศเกียรติคุณ เป็นบุคคลต้นแบบการขับเคลื่อนและพัฒนาโรงเรียนวิถีพุทธ เป็นผลให้ได้รับโล่รางวัลจากกระทรวงศึกษาธิการ 3. นางเกตมณีประเสริฐ ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศ ได้รับรางวัลโอเบกอวอร์ด รองชนะเลิศอันดับ1 เหรียญทองระดับชาติด้านวิชาการ 4. รับโล่ศึกษานิเทศดีเด่นระดับประเทศ นางเกตมณีประเสริฐ นางสาวจินภัทรผลทิพย์ และนางสาวรัตนาพรคำมูล 5. ศึกษานิเทศ รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดี ได้แก่ นางเกตมณีประเสริฐ นายบุญโรมปัญญากุล นางสาวรัตนาพรคำมูล และนางอ้อยทิพย์สุรพักษ์ ผลงานที่เกิดกับสถานศึกษา 1. โรงเรียนบ้านโชคเจริญ รับรางวัลผ่านเกณฑ์เป็นโรงเรียนอีโคสคูลระดับต้น รับรองประจำปี 2565 ถึง 2568 ระดับประเทศ กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม 2. โรงเรียนบ้านสร้างก่อ เป็นโรงเรียนในโครงการโรงเรียนปลอดขยะ ผ่านเกณฑ์ในระดับมาตรฐานระดับชาติ 3. โรงเรียนดอนตาลดงบังวิทยา ได้รับรางวัลโครงการคุณธรรมส่งเสริมอัตลักษณ์วิถีพุทธระดับประเทศ 4. โรงเรียนบ้านดงหวายดงขวาง ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ประเภทคัดลายมือ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ผลงานที่เกิดกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 1. มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ 3 ปีต่อเนื่อง และติด 1 ใน 10 ของระดับประเทศ 2. มีผลการประเมินตัวชี้วัด ตามมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ภาพรวมทั้ง 3 มาตรฐานอยู่ในระดับดีมาก 3. มีผลการประเมินความโปร่งใสในการทำงาน ITA ปีงบประมาณ 2565 ได้คะแนน 98.09 ระดับ AA เพิ่มขึ้นจากปีพุทธศักราช 2564 4.4 เรา ชาวอุดรธานีเขต 4 พร้อมในการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของการจัดการศึกษา สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ตามนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการต่อไป